สวัสดีครับชาวชิบเลียนกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับใน World The Vision Final Fantasy นะครับสำหรับวันนี้เราจะมารีวิวตัวละคร 2 ตัวที่เราติดกันไว้ก็คือ 2P กับ ลูซิโอนะ แต่ว่า มาดูกันว่าเป็นยังไงละกันอ่ะ <laughs> ใช้เพลงเนียนะ วันนี้เป็นวันสุดท้ายของเดือนมกราที่แสนยาวนานทุกคนดีใจไหม ผมดีใจมากเลย <laughs> อ่ะเอาละเดี๋ยววันนี้จะมีเป็นรีวิวรวดเดียวกัน แล้วก็ พรุ่งนี้จะเป็นอัปเดต ถ้าไม่ติดอะไรอาจจะมี คลิปแกนบูมั้ง เพราะอยากเล่นแกนบูมากเลยตอนนี้พูดจริง <laughs> โอเค มาดู 2P กันก่อน <coughs> สำหรับเพลงวันนี้เป็นเพลงเนียนะครับ เพราะเป็นเพลงชื่อ Wark Hope เป็นเพลงที่เพราะอันดับ เพราะมากนะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าตอนนี้มันจะมีคอนเสิร์ตเนียตอนเดือนมีนาใช่ป่ะบัตรยังว่างนะใครจะไปดูก็สนใจได้นี่ช่วยโฆษณาให้เขาเลยเพราะเขาบอกว่าบัตรไม่เต็ม ถ้าเกิดบัตรไม่เต็มบ่อยๆเดี๋ยวกลายเป็นว่าเราจะไม่ได้ดูอะไรแบบนี้กันอีกในอนาคตโอเคประมาณนี้ใครอยากดูมีเงิน ไปศาลายาได้ลุย <laughs> แล้วก็ชิบะยังรับคนอยู่เหมือนเดิม เอาละ ดู skill ถ้าดินนะครับตัวหมัดเนาะ มาดู accessory กันบ้างนะครับเป็น อันนี้มันคืออะไร Google นะเป็น Goggle มันเป็นโยฮา Goggle อันใหม่นี่Evade 13 Defense 6 Cri rate 10นะบวก Reaction Increase Reaction Block Rate 50 3 turn ให้ตัวเองนะครับแล้วก็ HP Regen นะครับ3 turn นะHP กับ Earth Attack นะโอเคมี LE Resistance แล้วก็ Cri rate 10นะครับมี Evade ด้วย แล้วก็มี Strike Attack Pen นะครับเรามาดูกัน มันจะมีเพลงที่มันดีกว่านี้ไหมเนี่ย <laughs> อยากได้ยาวๆหน่อย นี่เอา อันนี้ยาวหน่อย <laughs> โอเคมีเพิ่ม attack 20% นะครับแล้วก็มี แพ้ลมชนะสายฟ้านะครับเนื่องจากเป็นธาตุดินเนาะ มาดูอันถัดไปตรงนี้ กัน slash ถึง เท่าไหร่ 20% แพ้แทง 10% กันหมัดด้วยกัน 15% แล้วก็แพ้กันเวท 10% อันนี้คือเป็นสัตว์ที่ดีนะเพราะว่าหนึ่งคือตัวแทงปัจจุบันไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่เนาะเราจะเห็นตัวแทงน้อยที่เจอเยอะก็จะเป็นหมัดเวทแล้วก็ เนี่ยแหละแล้วก็ slash นี่แหละเพราะฉะนั้นอันเนี้ยก็ถือว่าโอเคอยู่ กันชานะ paralyze 50กัน confuse 50แล้วก็กัน berserk 10อันนี้เป็นอันที่ดีมาก เป็น stat ที่ปวดหัว กันก็ดี โอเคอันถัดไปเรามาดู skill กันบ้างเริ่มจาก main job ก่อน Lightning Killer 25 ต่อยนี่ระยะ 2 ช่อง ก็ไม่ไกลมากแต่ก็โอเคอยู่ แล้วก็อันนี้มาดู skill ที่ได้ buff นะครับ อันนี้เพิ่ม evade 25 แล้วก็เพิ่ม crit rate 25 นะครับ อันนี้คือเป็น buff ที่บวกเยอะนะ 3 turn เนี่ย แล้วก็ ถ้าเกิด cast another skill จะยิงใส่ด้วยนะครับ แล้วก็ได้ skill counter skill ด้วย เดี๋ยวมาดูอันล่างได้ skill อะไร Pursuit นี่ป่ะ damage 50% อันนี้แหละ อันนี้ก็จะได้ยิง damage แถมเป็น funnel นะ อันนี้คือตัวหลบนะครับ แล้วก็มีevasion counter อันใหม่ด้วย มันจะได้เป็นอันไหนนะ มีบอกไหมนะ เดี๋ยวไปดูข้างล่าง New counter skill evasion counter อยู่ข้างล่างเราไปดูสิ evasion counter นี่นะครับ 200% chance when evade อ๋อ ถ้าหลบได้จะต่อยคืน ก็ดีอยู่นะ มันมี funnel เยอะจังเลยเนาะ <laughs> อันถัดไป Barrier Field นะ ลด physical damage 50% 3 ครั้ง เพิ่ม Attack 40% ให้ ally ในกากบาทนะ ลด AP consumption 30% ให้ ally ด้วย แล้วก็เพิ่ม Defense ให้ ally ด้วย อันนี้เป็น buff ที่ดีมาก คือลด AP ด้วยเพิ่ม Defense ด้วยเพิ่ม Attack ด้วยนะครับส่วนตัวเองยังกัน damage ซะด้วย อันนี้ถือว่าดีเลยอันนี้โอเค การันตี hit 3 turn โอ้ <laughs> โอ้ การันตี dispel ด้วยนะ Dispel buff dispel haste dispel physical damage buff magic damage buff นะครับ นี่ระยะถึงระยะมันจะใกล้แต่ว่าโอเคเลยแล้วมันการันตีฮิตให้ตัวเอง3 turn ด้วย ก็คือต่อยนี้ไปแล้ว skill อื่นการันตีฮิตงี้เหรอนี่ <laughs> มันแบบนี่มันอะไรกันเนี่ย <laughs> อันนี้เป็น skill Splash Resistance เดี๋ยวดูซิ Splash Resistance ได้อัปเกรดหลายครั้งมาก เดี๋ยวขอดูก่อนมันอัพจากอะไร ทึบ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  ทึบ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  เอาละไม่มีบอก โอเค อัปเกรดมาจาก Pursuit Counter Flat Resistance อันนี้ แต่มันอัพหลายทีเนาะ มันอัพจากดีมด้วยหรือเปล่าแอบดูสิInstant Burst เดี๋ยวดูก่อน ก็ได้ skill นี้แหละมั้ง Instant Break Splash เป็น Instant Break แล้วก็เป็นอันนี้ ก็คืออัพหลายชั้นนะ ก็คืออัพจาก job ทีหนึ่งแล้วอัพจากดีมทีหนึ่งมาดูล่างสุดเลย Move to unit เนี่ยแล้วตีเป็น 9 ช่อง นี่รอบตัวนะครับ ลด AP Resistance 50 50 นะครับ 50 <laughs> เยอะไปไหม อะไรครับเนี่ย เหมือนแบบโดนไปแล้วก็คุณก็ไม่ต้องมีไปเลย AOE Resistance ตุ้ม เอื้อเงี้ย damage 165%นะ แล้วก็ Single Target Resistance ด้วยให้ตัวเองอีก 3 turn ก็คือเพิ่ม Defense ให้ตัวเองกระโดดเข้าไปลด Defense ศัตรูแล้วก็มี damage เป็น AOE ด้วยอะไรครับเนี่ยมันโกงไหมเนี่ย <laughs> Break Physical Barrier นะครับ แล้วก็ Defense Pen 40 damage 165นี่ ถ้าศัตรูตายจะใช้ skill นี้ใส่ตัวเอง เมื่อ perform ฮะ ไปดูดิ ชึบชึบชึบนี่แน่เลย dispel ใครแน่เลย น่าเป็นนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นอันนี้ ชิวโอ้อ่ะ refresh ทีลองไม่แปลดิ <laughs> ยากเกิน อันนี้ ชึบชึบไหน อยู่ข้างล่าง อันนี้อ๋อคืออันนี้นะลด CT ใส่ศัตรูเมื่อตี เมื่อ enemy target is kill auto ใช้ skill นี้ เมื่อพอพีครับแค่อ๋อ โอเค เข้าใจละ ก็คือถ้าใช้ skill นี้ฆ่าศัตรูได้จะได้ skill อันนี้ใส่ตัวเอง ก็คือต่อยคิลด CT ศัตรูแถมไปอีก 3 turn งี้ป่ะ น่าจะใช่นะ ผมคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้น ให้ผมเดานะ เออ มันก็อะไรก็ไม่รู้เนาะขี้โกงมากเลยอ่ะ มันดูรู้สึกว่าแบบ เออ skill มันโหดมากเลย ตัวเลขมันเยอะอ่ะ คือตัวเลข damage คูณมันไม่เยอะนะ แต่แบบ ไอตัวเลขลด50อะไรอย่างเงี้ยมันดูเยอะมากเลย ลดเพิ่มก็เยอะอะไรก็เยอะไปหมดเลยอ่ะ ตัวเลขที่มันแบบมันเยอะมาก 2P เนี่ยไม่มีในเกมเนาะ เป็นตัวที่มีเฉพาะเกมอื่นอย่างเดียว แล้วเป็นผู้ร้ายต่างหาก มี stun นะครับ AOE stun นี่ อันนี้ แล้วก็ อันนี้ลด agi ศัตรูนะครับ single target เมื่อตีคีด้วยนะ 3 turn ก็คืออันนี้เป็นต่อยแล้วก็ลด agi 3 turn ถ้าเกิดคีด้วยท่านี้นะครับ โอเคเรามาดูอันนี้ Act Knight กับ Thief เนี่ยเป็นอันที่ไม่เข้ากับ skill ของนางเท่าไหร่ ทีมหมัดดินก็ทีมหมัดก็จะเก่งขึ้นนะ ถ้ามีตัวนี้นะ อันนี้เป็นกึ่งกึ่งหลบด้วยเนาะอันนี้เพิ่ม defense รอบให้ตัวเองแล้วเพิ่ม strike resistance แล้วก็ element change resistance อันนี้คือ Act Knight เติมเลือด อันนี้ก็เออส่วนใหญ่ อันนี้รู้สึกว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็คือใช้ skill sup เลยก็ได้เป็น stun หมู่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอาจจะต้องเพิ่ม phase หน่อย ไม่งั้นอาจจะไม่ติดนะครับ อันนี้ลด accuracy ใส่ตัวอันนี้ถือว่าดีอยู่ แต่ว่าไอ้ skill Steel Sight เนี่ยมันAI ไม่ใช้เนาะเออเรารู้กันอยู่ ว่า AI ไม่ใช้เท่าไหร่เออ Steel Heart Steel Time พวกเนี้ยไม่ค่อยใช้เท่าไหร่ ก็เราอาจจะไม่ได้ใช้อะไรพวกนี้เลย แล้วก็ไม่เป็นไรก็ใช้ skill รองก็ได้นะครับ โอเคมันไม่ คือ A2 มันโกงเพราะว่ามันมี skill เบิ้ล turn ทั้งหลายแหล่เนาะแต่อันนี้มันไม่มีแต่ก็โอเค ลด strike resistance 38%ใส่ศัตรูแล้วก็ damage 200%อันนี้ก็ถือว่าแรงอยู่ เออ โหดอะเออ auto repair อันนี้ไม่รู้ว่าคืออะไร แต่น่าจะเป็นเกี่ยวกับ heal หรือเปล่าควรจะเป็นอย่างนั้นเนาะเออ ก็เอานี้ก็ได้ อันนี้ได้ใช้อยู่แล้วน่ะ Attack Power Enhancement 2P อันนี้ก็คือ Attack 20% Defense pen 40 Crit Rate 15 อันนี้ต้องใช้อยู่แล้ว เพราะว่า skill ของนางเกี่ยวข้องกับ crit rate เยอะเลย ส่วนอีกอันนึงก็ถ้าไม่คิดอะไรเยอะก็บวก agi เลยก็ได้ เพราะว่านางเป็นกึ่งๆสายหลบด้วยใช่ไหมแล้วยังมีนี่อีกนะ Evade ด้วย นี่มี reflect ด้วย เพราะฉะนั้นก็เก่งเลย แต่อันบนผมไม่แน่ใจจริงๆ นางจะมีการ์ดแจกฟรีด้วยใช่ปะของเราจะมีปะ อันนี้ก็ได้นะ Counter Damage 40%แล้วได้ agi บวก 40% 1 turn แต่ผมว่าอันนี้ดีกว่าหลบไปเลย เดี๋ยวนะขอแอบดูซิว่ามีการ์ดหรือเปล่า เหมือนจำได้ว่าเห็นว่าการ์ด 2P เป็นการ์ดแจกปะนี่ปะอันนี้เออ อันนี้นะ อันนี้บวก evade นี่เห็นไหมเออบวก evade บวก dex บวก attack บวก magic resistance มีนี่เป็นการ์ดแจกนะ ก็ถือว่าโอเค เออมีการ์ดด้วย ก็มีอาวุธด้วยอีก ใช่ ดูอาวุธสิ อาวุธนี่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  คือมันเก่งนะ เราจะพูดว่า 2P ไม่เก่งไม่ได้ เออ แต่ว่ามันอาจจะเฉพาะทางนิดนึง เพราะว่ามันต้องเป็นอยู่กับทีมของทีมหมัดอะไรเงี้ยนะ Strike resistance pen 20 strike evade 10 อันนี้คืออะไร หลบ strike อย่างเดียว ให้ตัวเองก็คือมันลำบากตรงที่ว่าต้องไปสู้กับทีม strike ด้วยกัน ซึ่งมันปัจจุบันมันอาจจะไม่ใช่main meta สักเท่าไหร่ แล้วก็มีบวก10 evade เมื่อคินี้ก็ถือว่าดีอยู่นะ แล้วก็ strike attack 15โอเค ก็เป็นหมัดที่ดีเลย ใส่ได้เฉพาะ 2P เท่านั้นด้วย แล้วก็slime โอเค ก็เก่ง เก่งเลย เก่งเลย แต่ว่าถ้าใครเล่นทีมหมัดแบบทีมหมัดจริง ๆ แล้วเป็น แล้วดินอ่ะ ช่วงหลังมันเป็นกึ่งกึ่ง evade อยู่แล้วด้วยใช่ไหมอย่างเช่นใครเล่นลูซิโอกับลุงเขาก็จะเล่น evade กันด้วยอย่างเงี้ยถ้ามี 2P มาช่วย evade เพิ่มอีกตัวหนึ่งก็อะไรอะไรก็อาจจะดีขึ้น เออ อ่ะ แต่ว่าเพชรมันจำกัดแล้วตัวละครก็มาอีกเยอะเลย เดี๋ยวมีลูซิโอด้วยเพราะนั้นเดี๋ยวเราดูรีวิวก่อน ผมจะไม่พูดว่าให้ผ่าน แต่ว่าใครชอบให้กด เพราะว่ามันเก่งในระดับหนึ่งเลยนะ แต่ว่าโอเค ข้อเสียมันก็ มันอาจจะตายง่ายมั้งผมคิดรู้สึกว่ามัน ไม่น่าจะอึดนะ มันเป็นกึ่งกึ่ง evade อะเออแล้วมันก็พูดยากนิดนึง โอเค มาดูอันนี้กันต่อ นี่ลูมินัสลูซิโอนี่เท่ป่ะ จะต้องได้ผ้าคลุมเนาะ HP Defense Spirit แล้วก็ Key Evade นี่TMR บวก Defense Pen 40 ใส่3 turn แล้วก็ ทำให้ Debuff Effect หมดเร็วเนาะเออ15 30เนี่ยอันนี้ก็เป็นทีมก็บวกกับเพื่อนๆก็ถือว่าโอเค เออ แล้วก็มาดู Master Ability บวก All Element Attack 10 โอ้ อันนี้เป็น ตัวแรกนะที่บวก All Element Attack ใช่ไหม ตัวแรกใช่ไหม อันนี้ผมไม่พลาดนะ ผมคิดว่าผมเป็นตัวแรกนะ All Element Attack 10แต่ว่าดีก็ดี แต่ว่าไม่ดีก็ไม่ดี แต่ว่าเออ มันก็ดีแหละ เพราะว่าปัจจุบันมันเล่นทีมสีสีกันมากขึ้น การที่มันเป็น All Element Attack มันก็ไม่ใช่ทีมสีสีทีม job กันมากขึ้น มันก็โอเคอ่ะ เออ AOE ที่ด้าน10 แล้วก็ Acquire AP 30 DMVT มี Attack 20% Reaction Block Rate 20 แล้วก็อัปเกรดนี้นะเดี๋ยวเรามาดูอย่างอื่นกัน มี Attack 20%นะใน นี่ในตัวนะในบอร์ดนะ แล้วก็แพ้มืด 10%เนาะนี่กัน slash 20 กันแทง 20 กันเวท 10 นี่คือ เดี๋ยวนี้resistance ตัวใหม่มาถือว่าค่อนข้างโหดตัว แพ้ปืน 10%แล้วก็แพ้หมัด 5%แพ้ปืนเนี่ยไม่ค่อยเท่าไหร่ เพราะว่าปัจจุบันไม่ค่อยเจอใครใช้ปืนเท่าไหร่นอกจากเออวายใช่ป่ะ เออส่วนไอ้นี่ก็โอเคโอเค มันก็ยังมีบ้างนะ เดี๋ยว 2P มาอาจจะทำให้เห็นทีมหมัดกลับมาบ้าง กัน don't act disable นะ 50 แล้วก็การชา 10%แล้วก็การพิษ 50 อันนี้การพิษก็ไม่ค่อยมีคนใช้พิษเท่าไหร่ แต่ถ้าติดขึ้นมาก็แรงอยู่ ก็ มีก็ถือว่าเป็นอะไรที่โอเคโอเค ประมาณนั้น อันนี้เป็นตัว character cost 100ใช่ไหมโอเค มาดูกันนี้ เลือก2 target skill แรกเป็นเลือก2 target เลยนะ ระยะ3ช่องรอบตัว Dispel auto revive ด้วย นี่คือมาถึงก็โกงเลย skill แรกคือลบ auto revive 2 target รอบตัว เออ โอ้โห Plasma Armor Plasma Armor บวกอะไร บวก physic อะไรเนี่ย Increase Physic Resistance Base Resistance Min Range 4 Max Range 7 3 turn ก็คือยิ่งอยู่ไกล ยิ่งโดนแรง น่าจะประมาณนี้นะครับ ทั้ง magic ด้วย เขาก็เขียนมาได้นะ Element Resistance 15% 3 turn ด้วย Attack 40%ผมมันเป็น buff ที่อะไรก็ไม่รู้ แต่ว่าดู จะอึดดี Dispel Ignore Fatal Damage อันนี้คือมีล้าง Auto Revive ล้าง Courage นะ damage 200%ถ้าเกิดศัตรูตาย จะ cast skill เติมเลือด นี่ เออ เพิ่มเท่าไหร่ skill นี้ ไหนดูซิ Restore HP ไม่รู้บอกว่า effect by 30ไม่รู้ 30 อะไร 30%หรือเปล่า ไม่ได้มีบอกแต่ว่า เฮ้ยทำไม skill มันยาวอย่างนี้เนี่ย โอ้โห <laughs> เออ นี่โหดนะ คือมันมีทั้งล้างทั้งสองอย่างเลยเนาะ เออเอออันนี้ increase single target resistance 20 increase element chain resistance 40 restore AP reduce physical damage 15% reduce magic damage 15% หูอัปเกรดด้วย อ่ะ อัปเกรดเป็นไหน เพิ่มอะไรอีก ตีแล้ว dispel all buff haste physical damage magic damage buff 3 turn ด้วย ก็คือ ตีล้าง buff ด้วยแล้วก็ buff กันนู่นนี่นั่นใส่ตัวเองเยอะแยะไปหมดนี่ ระยะรอบตัวหนึ่งช่องแต่เป็นกากบาทนี่ก็คือกากบาทเพื่อนอาจจะได้แค่ single target resistance แต่คนอื่นได้เยอะอยู่นี่ select สอง target อีกแล้ว skill อันถัดไป โอ้โหแล้วทำไมมัน อ๋อ มันเปลี่ยนด้วยนี่แน่เลย มันเปลี่ยนด้วย skill เขียวปะเออ มันเปลี่ยนด้วย skill อะไรสักอย่าง เออ ไม่รู้ว่าเปลี่ยนด้วยอะไร แต่ดูก่อน disable double cut ห่วง <laughs> สอง target break physical barrier คือเลือกได้ว่าจะใช้เป็นอะไรอย่างเงี้ยเหรอ damage 200%เออ ดูอันล่างสุดเลยได้ปะอ่ะ เลือกได้ว่าจะเป็นอะไรจะเป็นแทนเป็นหมายเป็นอะไรจะเปลี่ยนด้วยอะไร อันนี้ไม่แน่ใจสอง target damage 200% dispel break physical barrier แล้วก็ถ้า kill จะเติม AP ให้ตัวเองด้วย ซึ่งเติม AP นี้บอกว่าเติม 30 ได้เติม 15 ต่อ1 kill ก็โหดนะระยะดีอยู่ damage ไกลด้วย แต่ว่าเดี๋ยวไปดูทีว่าเปลี่ยนกันยังไง X Team Lee Billion Fat Base นี่ไอกี Defense Pen 40 แล้วก็ damage 200%เป็น AOE อันนี้คือแรง เออ แรงเลย เออไอตรงมันยาวเพราะตรงนี้เนาะไม่รู้ว่ามันเปลี่ยนยังไง เดี๋ยวไปหาก่อนว่ามันเปลี่ยนยังไง เออ เดี๋ยวนะ ตรงนี้ก็ไม่มีบอกด้วยแฮะ เออ ไม่ เปลี่ยนด้วยอะไร เออ มันเปลี่ยนด้วยอะไร มันไม่ได้บอกว่าเปลี่ยนด้วยอะไร ไม่รู้อ่ะ ไม่มีหาไม่เจออ่ะ เออ แต่ว่า โอเค เอาแค่นี้ก่อน แค่นี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะ เพราะว่ามีลบทั้ง auto revive ลบทั้ง courage แล้วก็ damage ที่ดี แล้วก็มี buff อะไรไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลย อันนี้ส่วนใหญ่เป็น skill 2 target หมดเลยนะ อย่างอันนี้ก็เป็น stun ด้วย แต่อันนี้ไม่มี damage นะ อันนี้เพิ่ม light resistance เพิ่ม dark resistance เพิ่ม dark killer อันนี้คือเหมาะกับทีมแสงที่อยากจะสู้มืดมากๆนะ อย่างทีมของผมอะไรเงี้ย ก็ถือว่าเป็นอะไรที่โอเค อันนี้เป็น slash เหมือนกันด้วย เพราะฉะนั้นตรงนี้มีสปิริต25เนี่ย เป็น buff ที่ดี เพราะว่าจะสู้กับพวกทีม meta เวทได้นะ โอเค อันนี้ตี slow อันนี้เป็น Strider ก็คือ skill AOE อันนี้ก็เพื่อลด magic ลด attack แล้วก็อันนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีอีก โอ้ buff ดีมากเลย buff ดีมากเลย อันนี้ผมรู้สึกว่าถ้าไม่ได้เล่นทีมที่ ไปสู้กับแสงมืดโดยเฉพาะเนี่ยอันนี้อาจจะไม่จำเป็นต้องใช้อันนี้นะครับ ก็มาใช้อันนี้แทนได้ Strider มี buff มีอะไรเยอะแยะเลย ส่วน Pugilist ก็อันนี้ผมคิดว่ามันไม่ค่อยเข้ากับตัวเองเท่าไหร่ แต่ว่า มันก็มี skill หมัดอยู่บ้าง แต่ว่าหมัด ถ้าจะเอาลูซิโอไปเล่นหมัดก็ดูแปลกๆนะ เออ อย่างเงี้ยนะ นี่มี อันนี้3 target นะครับ limit <laughs> มนุษย์เลือก target Dispel Protect ด้วย damage 200%ด้วย ลด CT ด้วย oh my god อะไรเนี่ย แบบ เออ ถ้ามาดูเยอะสิ่งจริง โอเค เหลืออะไรอีก มีอันนี้ skill สีเขียว Single Target Resistance 15 All Element 12 Resistance นะ เออ Single Resistance แล้วก็ Element Resistance นี่อีก แล้วก็มี Slash Attack Pen 40 แล้วก็เพิ่ม Damage 10%ด้วย เออ ก็คือต้องใส่นี้อยู่แล้วล่ะ อันนี้คือเพิ่มความอึดมาก ๆ เลยให้ตัวเองนะครับ ส่วนอีกอันหนึ่งก็ อ๋อ นี่ไง นี่ไง อัปเกรด skill อยู่ตรงนี้ อันนี้ เออ เปลี่ยน skill เป็นนู่นนี่นั่นเต็มไปหมด เนี่ย แต่ก็อันนี้เอา accuracy 25 กับ defense pen 40 ก็ได้ อันนี้มี defense 40 pen 40 แต่ว่าอันนี้เป็นได้เป็น resistance ระหว่าง magic กับอันนี้ก็จริงๆก็คือดี แต่ว่าผมไม่รู้ว่าอันเนี้ย มันจะเปลี่ยนให้ skill เป็นยังไงไม่แน่ใจ คือถ้ามองในแง่ของ defense ถ้าไม่ได้ไปสู้กับทีมหลบนะ ไม่เอา accuracy ก็เอาอันนี้มันย่อมดีกว่าอยู่แล้วนะครับ ประมาณนี้นะ เพราะว่ามันมี Magic Resistance 12 ด้วยนะครับ ถึง pierce จะไม่ใช้แต่ Magic ได้ใช้แน่นอน เออ มันก็แล้วแต่เรื่องละกัน แต่ว่าผมต้องไปลองดูว่าถ้าเกิดได้ตัวมาแล้วไอ้ใส่ skill นี้แล้ว skill จะเปลี่ยนยังไง อันนี้ไม่แน่ใจที่สุดเลย อันนี้ Counter Slash 60% เพิ่ม HP 10%แล้วก็ AP 10%ก็คือโดนตีแล้วจะ heal 10%แล้วก็เพิ่ม AP ด้วย แล้วโอกาสที่จะโดน magic กับ slash ก็เยอะซะด้วยก็เคาน์เตอร์นี้ก็เป็นเรื่องที่ดี โอเคสำหรับลูซิโอก็ถือว่าใช้ได้เลยนะ มีการ์ดด้วยใช่ไหมการ์ดต้องดูในเกมใช่ป่ะเออ การ์ดอะเมื่อกี้ลองเช็คไม่เมื่อวานเราพูดกันแล้วว่ามันเป็นการ์ดเพิ่ม AOE Resist ใช่ไหมที่แบบ เออ New Year Banquet อะนั่นเป็นการ์ดที่ดีด้วยนะ เออเนี่ยไอ้ New Year Banquet มันเพิ่มแบบ Element Chain Rate Unit Rate Reaction Block Rate อะไรเงี้ยแล้วก็มี Slash ด้วย มี Area Attack Rate Up ด้วยคืออันเนี้ยถ้ามีการ์ดของตัวเองก็จะยิ่งแรงเข้าไปใหญ่ ประมาณนี้นะ เออลูซิโอเก่งแหละเก่ง เออ ก็เลือกทีนี้ต้องเลือกทุกอย่างอยู่บนความต้องเลือกเพราะว่าเราไม่สามารถทุกตัวได้ใครจริง ๆ ถามผมว่าเอออย่างจริง ๆ แล้วตอนแรกสมมุติถ้าเกิดใช้ ถ้าไม่กด 2P มากดลูซิโอแล้วเล่นทีมแสงต่อไปจะเก่งไหมก็บอกว่าเก่งนะเอาจริงๆก็เก่งขึ้นเยอะเลย แต่ก็ ก็ต้องเลือกแหละ แต่อยากมี A2 อ่ะทำไมอ่ะ <laughs> เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ตอนที่แบบว่า ลูซิโอวนมาก็ได้มั้งถ้าอยากได้ขึ้นมาจริงๆอะไรอย่างนี้ แต่ว่า เอาแหละประมาณนั้นแหละเก่งมากนะ โอเค ทุกคนก็สู้ๆแล้วกันเลือกตัวดีๆแล้วกันอยากได้ตัวไหนก็เลือกนะ ส่วนตัวก็ มี A2 เดี๋ยวเผื่อได้เล่นน้ำแข็งบ้างก็ดีประมาณนี้ครับ เจอกันครับทุกคนประมาณนี้แล้วกัน รีวิว2ตัวพร้อมกันก็จะปวดหัวหน่อยพูดซะจนแสบคอ แต่ว่าล่ะหวังว่าจะเป็นแนวทางให้ทุกคนได้แล้วกัน เก่งทั้งคู่ผมมองว่าเก่งทั้งคู่แต่เก่งคนละแบบ 2P จะแบบ เป็นทีมหมัดอะพอทีมหมัดก็ ถ้าของครบนู่นนี่นั่นครบมันก็จะเป็นอะไรที่ นั่นแหละนะ <laughs> ประมาณนั้นนะ ถ้าของครบอะไรครบมันก็จะเป็นอะไรที่ดี <laughs> ได้ไหมล่ะ ลองดูแล้วกัน ส่วนลูซิโอเก่งอยู่ในทีมแสงได้เลยเก่งจริง ผมว่าเก่งเพราะว่ามันเลือก target เยอะแล้วมันมีล้างนู่นนี่นั่นเยอะแต่ว่าไม่รู้ดิ เดี๋ยวมีมอนมืดอีกใช่ไหมมอนล่างมืดอีก ก็สู้ๆนะทุกคน ตอนนี้ทุกตัวมันเก่งแบบ OP OP ขึ้นเรื่อยๆเราก็ไม่รู้ว่าเราจะอยู่กับสถานการณ์นี้ไปได้ถึงแค่ไหนนะ เอาเป็นว่าแต่ทุกคนก็สู้ๆนะครับ เจอกัน สวัสดีครับ